สวัสดีครับวันนี้ผมมาขายอะไหล่นะครับ ตัวยี่สิบแรงนะครับเพลาตรงนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเฟืองในครับผม นี่ครับเฟืองใน ครับแน่นๆครับผม ครับ ฝานะครับ ครับ พวงมาลัย พวงมาลัยครับ ระบบ ใช้ได้ทุกระบบครับผม ครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด เก้า นะครับ ย้ำนะครับ ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด เก้า นะครับ หรือว่าจะยกคันก็มีนะครับคันแดงครับผม อีตากิ ยี่สิบสองแรงครับผม อ่าตามนี้เลยครับ อันนี้ขาย ยกหรือว่าแยกทุกชิ้นนะครับ ยกเอาไปเลยครับมาคุยราคาเองครับผม บังโกนนะครับใครมีคนถามมาว่าบังโกนราคาเท่าไหร่ นะครับ ขายคู่ละพันสองครับผมมีตำหนิ บิดหน่อยครับ ครับ ดึงแก้วครับสองข้าง นี่ก็บุบครับผม แก้หน่อยครับ ไม่มีผุนะครับ พวงมาลัยนะครับ มาดูกันได้ครับผม ถ้ายกหมดมีบริการส่งครับผม แขน นะครับ แขนก็ตามนี้เลยครับ ไม่มีดามนะครับ เกลียวหมุนได้ทุกอันนะครับ สองแถบเลยหมุนได้นะครับ อันนี้ก็ปรับได้ครับ นี่ก็ปรับได้กลาง ตูด จับ จี ที โอ นะครับ เบรกก็ใช้ได้นะครับ เกียร์แน่นครับ ครับสนใจนะครับ ศูนย์หกสองสองเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งแปดเก้า นะครับ หม้อน้ำคานหน้านะครับ หม้อน้ำคานหน้า หม้อน้ำไม่รั่วนะครับ คานหน้าครับ ครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เราจะเอาอีสกินะครับ อีสกิยี่สิบสองแรงสองสูบ เพลาเดียวนะครับ ตัวเปล่า ใช้งานได้ทุกระบบครับ เครื่อง พอได้ครับผม อันนี้เก็บงานให้แล้วครับ ครับ พร้อมใช้เลยครับผม ดูรถได้ที่สีเทพเพชรบูรณ์นะครับ ครับ มาดูรถได้ครับผม มีบริการจัดส่งครับ ขอบคุณครับ